รว่านั่งสวยๆก็ผอมได้แล้วกันนะคะ นี่เลยค่ะมาเจนต้า1กล่องใครๆก็รู้ว่าเห็นผลขนาดไหนใช่ไหมคะ กินไปไม่ถึงอาทิตย์เรารู้เลยว่า ผิวเราดีขึ้นหน้าดู bright หน้าดูมีออร่านะคะ หรือใครตกขาวปวดประจำเดือนนะคะ รับรองหายนะคะ และที่สำคัญคือใครเป็นภูมิแพ้นะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าอาการภูมิแพ้ดีขึ้นตั้งแต่ยังไม่หมดกล่องแรกเลยนะคะ 1 กล่อง 599 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้โปรส่งท้ายฟรี แถมฟรีค่ะ HundyS 1 กล่องนะคะ HundyS มูลค่า 350 บาทเอาไปทำอะไร เอาไปทานก่อนอาหารมื้อเที่ยงก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เปรียบเสมือน fat burn นั่นเองนะคะ จะเข้าไปช่วย burn สิ่งต่างๆ ที่เรากินเข้าไปนะคะ เท่ากับว่ากินไปเลยค่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเพียงแค่กิน HundyS วันละ 1 เม็ดเท่านั้นเองนะคะ นั่งสวยๆ ก็ผอมได้ 599 1 แถม 1 ค่ะ